สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือสองเพื่อคุณครับผมผมเซลปิ๊กนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาอยู่ที่เต๊นท์พงษ์รถบ้านนะครับรถยนต์มือสองนะเดี๋ยวพามาดู รถยนต์ ในเต็นท์กันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับอ่าครับผม มาดูคันแรกกันก่อนนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Toyota Vios ครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น J ครับเกียร์ออโต้ รถยนต์เป็นปี สองพันสิบสอง ครับเลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นี่ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับฟรีดาวน์เลยเครดิตดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับรถยนต์เป็น สีเทานะครับออกออก น้ำเงินหน่อยนะครับ นี่ภายในครับผมเกียร์ เกียร์ออโต้นะครับอัตโนมัติครับระบบแอร์ครับ วิทยุภายในเป็นเบาะหนังครับสีดำ เซ็นทรัลล็อกครับกระจกบานสไลด์ข้างออโต้ฝั่งคนขับ ด้านหลังครับ เป็นเบาะหนังสีดำ เพดานยังสะอาดอยู่ครับ รถยนต์เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน นะราคาคันนี้ตั้งอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถยนต์ Toyota Yaris Ativ ครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง รุ่น E ครับสีขาว รถยนต์เป็นปี สองพันสิบแปด ครับเลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ที่ใช้ไปนะครับ Yaris Ativ สีขาว เลขไมล์แสนหนึ่งครับ รุ่น E ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันครับ ใส่ล้อแม็ก ให้ใหม่แล้วนะครับ สเกิร์ตรอบคัน ภายในครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติครับ ระบบแอร์ครับวิทยุภายในเป็นเบาะ เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้าแต่ว่าตัวนี้อาจมีเป็นหนังคลุมนะครับ เป็นผนังคลุม เบาะเอาไว้ให้แล้วนะครับนี่ รักษาสภาพเบาะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับเซ็นทรัลล็อกกระจกบานสไลด์ข้างออโต้ฝั่งคนขับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็น หนังคลุมนะครับเป็นหนังคลุมผ้าหนังคลุมเบาะอยู่นะครับ นี่ รักษาสภาพเบาะไว้แล้วนะครับ เพดานนะครับนี่ โตโยต้ายาริส เอทีฟครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรครับ ราคาตั้งอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถยนต์ Honda City ครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น V เกียร์ออโต้ครับรถยนต์เป็นปี สองพันสิบเจ็ด ครับเลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ครับกิโลเมตรที่ใช้ไป รถยนต์เป็นสีบรอนซ์เงิน City ปี สิบเจ็ด ครับ รุ่น V อ่ะภายในนะครับ รถยนต์เป็นเกียร์ออโต้นะครับอัตโนมัติครับระบบแอร์ครับวิทยุ ภายในเป็นเบาะผ้าครับสีดำ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ บานสไลด์ออโต้ฝั่งคนขับ ด้านหลังนะครับเป็นเบาะผ้าสีดำ เพดานครับ Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด ครับรุ่น V เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรครับ ประวัติดีฟรีดาวครับผม รถยนต์คันนี้ราคาตั้งอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับรถยนต์ Toyota Avanza เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เบนซินรุ่น S เกียร์ออโต้ครับ รถยนต์เป็นสีขาว ปี สองพันสิบสาม ครับเลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรครับที่ใช้ไป ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันครับ เอเวนซ่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า รุ่น S ครับ ภายในนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับเกียร์อัตโนมัติระบบแอร์ครับวิทยุภายในเป็นเบาะหนังสีดำ แอร์ตอนบนครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าครับ กระจกบานสไลด์ออโต้ฝั่งคนขับ ด้านหลังครับเป็นเบาะหนังสีดำครับ แถวสองนะ แถวสองครับด้านหลังนี่แถวสามนะครับ รถสามแถวครับ แอร์ตอนบน เอวันซ่าปี สองพันสิบสาม ครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับประวัติดีฟรีดาวครับ นี่ สวยๆเลยนะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับรถยนต์ Isuzu D-Max ครับสเปคแคปเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล Highlander ครับเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ครับรถยนต์เป็นปี สองพันสิบสาม เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรครับรถยนต์เป็นสีบรอนซ์เงิน ติดตั้งล้อขอบ ยี่สิบ มาให้นะครับ ด้านหลังเป็นกระบะครับติดตั้ง liner ให้แล้วสเปคแคปครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล ลงล้อขอบ ยี่สิบ ครับ Highlander สเปคแคปแคปเปิดได้เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล ภายในครับ เกียร์ ธรรมดาครับห้า สปีด ระบบแอร์ครับ วิทยุภายใน อ่าเป็นเบาะหนังคลุมนะครับเป็นเบาะผ้า มีเบาะหนังคลุมอยู่นะครับรักษาสภาพเบาะนะครับ เซ็นทรัลล็อกครับกระจกไฟฟ้า แคปเปิดได้ครับ เพดานครับ Isuzu Space Cab ครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลเกียร์ธรรมดา รถยนต์เป็นปี สองพันสิบสาม นะ ราคาตั้งอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะ เต็นท์พงษ์รถบ้านนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่เส้นถนน บางพลีตำลุนะครับ ตลาดออยู่ตลาดโชคอำนวยนะ สถานที่ตั้งเต็นท์แห่งนี้นะครับ ก็ มีรถให้เลือกประมาณนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า หก หก เก้า หก นะครับ ติดต่อเซลปิ๊กนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ